บ่าวเล็กมาปลูกอีหยังมื้อนี้
ปลูกบักสีดา
พันธุ์อะไรคะ
เป๋าอีหยังก็
หงเป่าซื้อ
หงเป่าซื้อ
หงเป่าซื้อ ต้องพูดแบบ
ข้างล่างก็มี อย่าอันไว้ ระวังมันสิบ่โฟกัส
ถืกลูกมันน่ะ โอ้ บ่าวเล็กก็ใส่คักเนาะ
แล้วก็ยุบลง ใส่ยางมาหลังก็ลง
อันนี้กกอีหยังก็บ่าวเล็ก ต้นมะม่วงอะไรนะ
มะม่วงอาทู
มะม่วงทาทู
อาทู
ปลาทู
อาทู
อาทู
เออ อยู่ซื่อนี่แหละ ไปดูหัวใจบ่มันมา
บ่ หน่วยละโล ลูกละโล แม่ค้าบอก
ใส่ยางมาแล้ว ใส่ยางลอยมาแล้ว ใส่เบิดแล้วนี่ ออกมานอกดิน ผู้หงบ่ซักขึ้นมาอีกบ่
ข่อยเอาฝังแค่ตื้นๆ เอง ไม่พอก็ให้น้องเอามาให้สิ
แล้วโยนดินมาหน่อย ลอยฟ้ามาเลย คัตเตอร์เอาไปไว้ไส
คัตเตอร์อยู่นี่ พอยัง
ฝนก็ย่อยแล้ว พี่น้องเอ้ย ฝนคือดีแต่ปีนี้ ปลูกหยังไว้ก็น้ำท่วมเบิด
เราเล็กไผ่เบิ่งใบกะเพราเนี่ยตายแบบ แล้วเสียดายเลยพี่น้องน้ำอมมันอยู่ทางล่าง มันอยู่ทางกลาง
มาไม่กะเพรา จะมาได้อยู่บ่
ไปได้ ไปกับบ่าวเล็กเลยเนาะจ้ะ
ที่จริงงามมาซั่นนี่
ตะกี้พื้นที่นี่
พอแล้ว
เต็มหมดเลยเนาะจ้ะ หม่องว่างเปล่าแถวนี้ แถวนี้
ตาย
ตาย
แซม นี่มันแข็งหน่อยมั้ย เก็บเมื่อวานนี่ บานอีกแล้ว เก็บไปย่ายอยู่ป่ะ เออ พอดีเก็บไปย่ายแล้วมันหลาย อุ้ย แม่นเบิดอยู่เทิง
แกงส้มไปหมู่บ้านนี่นะ
มาอีกแล้ว เต็มอีกแล้ว โอเค ยายโตด
โอเค ยายโตด นี่พี่น้อง ตะกี้พื้นที่แถวนี้ที่หม่องว่างนี่ เต็มไปด้วยกะเพราเลยเลยจ้ะ ยังซ้ำนี่น้ำแช่มันเนาะ นี่น้ำ กล้วยบ่าวเล็ก ตัวนี้บ่าวเล็กปลูกเองกับมือนะจ๊ะ